ผลสูงสุดของสมาธิ และสู่ความสมบูรณ์เหนือสมาธิ ข้อก ผลสำเร็จและขอบเขตความสำคัญของสมาธิ การเจริญสมาธินั้น จะประณีตขึ้นไปเป็นขั้นๆโดยลำดับ ภาวะจิตที่มีสมาธิถึงขั้นอัปปนาสมาธิแล้วเรียกว่าฌาน ฌานมีหลายขั้น มองดูง่ายๆว่า ยิ่งเป็นขั้นสูงขึ้นไปเท่าใด องค์ธรรมต่างๆ คือคุณสมบัติของจิตที่เป็นตัวกำหนดความเป็นฌานซึ่งเรียกว่าองค์ฌาน ก็ยิ่งลดน้อยลงไปเท่านั้น ฌาน โดยทั่วไปแบ่งเป็นสองระดับใหญ่ และแบ่งย่อยออกไปอีกระดับละสี่รวมเป็น8อย่าง เรียกว่าฌาน8หรือสมาบัติ8คือ รูปฌาน4และอรูปฌาน4รูปฌาน4ได้แก่ 1. ปฐมฌานฌานที่1มีองค์ประกอบ5คือ วิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตา 2. ทุติยฌานฌานที่2มีองค์ประกอบ3คือปีติสุขเอกัคคตา 3. ตติยฌานฌานที่3มีองค์ประกอบ2คือสุขเอกัคคตา 4. จตุตฌานฌานที่4มีองค์ประกอบ2คืออุเบกขาเอกัคคตา อรูปฌาน4ได้แก่ 1. อากาสานัญจายตนะ ฌานที่กำหนดอากาศคือช่องว่างอันอนันต์ 2. วิญญาณัญจายตนะ ฌานที่กำหนดวิญญาณอันอนันต์ 3. อากินจัญญายตนะ ฌานที่กำหนดภาวะที่ไม่มีสิ่งใดๆ 4. เนวสัญญานาสัญญายตนะ ฌานที่เลิกกำหนดสิ่งใดๆโดยประการทั้งปวง เข้าถึงภาวะมีสัญญาก็ไม่ใช่ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ ในคัมภีร์ฝ่ายอภิธรรม เฉพาะอย่างยิ่งอภิธรรมยุคหลังรุ่นอรรถกถาฎีกา นิยมแบ่งรูปฌานเป็น5ขั้น เรียกว่า ฌานปัญจกนัย แล้วเรียกฌานที่แบ่ง4อย่างเดิม เป็นจตุกนัย ทั้งนี้ โดยซอยละเอียดออกไปจากรูปฌานสี่นั่นเอง คือแทรกเพิ่มฌานที่สองเข้ามาอีกข้อหนึ่งระหว่างปฐมฌานกับทุติยฌานเดิม เป็น ทุติยฌานฌานที่สอง มีองค์ประกอบสี่ คือวิจารปิติสุขเอกคตา หรือพูดง่ายๆว่า ฌานที่ไม่มีวิตกมีแต่วิจาร แล้วเลื่อนทุติยฌานเดิมออกไปเป็นตติยฌาน ตติยฌานเดิมเป็นจตุตฌาน จตุตฌานเดิมเป็นปัญจมฌานตามลำดับ โดยนัยนี้ เมื่อได้ยินคำว่าฌานห้าฌานปัญจกนัยปัญจกัจฌานปัญจมฌาน ไม่พึงสับสนหรือแปลกใจ พึงทราบว่า เป็นเพียงการซอยละเอียดจากฌานสี่นี้เอง การเพียรพยายามบำเพ็ญสมาธิ โดยใช้กลวิธีใดๆก็ตาม เพื่อให้เกิดผลสำเร็จเช่นนี้เรียกว่าสมถะ มนุษย์ปุถุชน เพียรพยายามบำเพ็ญสมาธิเพียงใดก็ตาม ย่อมได้ผลสำเร็จอย่างสูงสุดเพียงเท่านี้ หมายความว่า สมถะล้วนๆย่อมนำไปสู่ภาวะจิตที่เป็นสมาธิได้สูงสุดเพียงเนวสัญญานาสัญญายตนะเท่านั้น แต่ท่านผู้บรรลุผลสำเร็จควบทั้งฝ่ายสมถะและวิปัสสนา เป็นพระอนาคามีหรือพระอรหันต์ สามารถเข้าถึงภาวะที่ประณีตสูงสุดอีกขั้นหนึ่ง นับเป็นขั้นที่9คือ สัญญาเวทยิตนิโรธ หรือนิโรธสมาบัติ สัญญาเวทยิตนิโรธแปลว่าความดับแห่งสัญญาและเวทนา เป็นภาวะที่สัญญาและเวทนาหยุดการปฏิบัติหน้าที่ และเป็นความสุขขั้นสูงสุด สมาธิเป็นองค์ธรรมที่สำคัญยิ่งข้อหนึ่งก็จริง แต่ก็มีขอบเขตความสำคัญที่พึงตระหนักว่า สมาธิมีความจำเป็นแค่ไหนเพียงใดในกระบวนการปฏิบัติเพื่อเข้าถึงวิมุตติอันเป็นจุดหมายของพุทธธรรม ขอบเขตความสำคัญของสมาธิอาจสรุปได้ดังนี้ 1. ประโยชน์ของสมาธิในการปฏิบัติเพื่อเข้าถึงจุดหมายของพุทธธรรมนั้น อยู่ที่นำมาใช้เป็นที่ทำการสำหรับให้ปัญญาปฏิบัติการอย่างได้ผลดีที่สุด ดังที่ว่าทำจิตให้ควรแก่งาน และสมาธิที่ใช้เพื่อการนี้ก็ไม่จำต้องเป็นขั้นที่เจริญถึงที่สุด ลำพังสมาธิอย่างเดียว แม้จะเจริญถึงขั้นฌานสูงสุด หากไม่ก้าวไปสู่ขั้นการใช้ปัญญาแล้ว ย่อมไม่สามารถทำให้ถึงจุดหมายของพระพุทธศาสนาได้เป็นอันขาด 2. ฌานต่างๆทั้ง8ขั้น แม้จะเป็นภาวะจิตที่ลึกซึ้ง แต่ในเมื่อเป็นผลของกระบวนการปฏิบัติที่เรียกว่าสมถะอย่างเดียวแล้ว ยังเป็นเพียงโลกีเท่านั้น จะนำไปปะปนกับจุดหมายของพุทธธรรมหาได้ไหม 3. ในภาวะแห่งฌาน ที่เป็นผลสำเร็จของสมาธินั้น กิเลสต่างๆสงบระงับไป จึงเรียกว่าเป็นความหลุดพ้นเหมือนกัน แต่ความหลุดพ้นนี้มีชั่วคราว เฉพาะเมื่ออยู่ในภาวะนั้นเท่านั้น และถอยกลับสู่สภาพเดิมได้ ไม่ยั่งยืนแน่นอน ท่านจึงเรียกความหลุดพ้นชนิดที่เกิดจากฌานนี้ว่าเป็นโลกิยวิโมกข์ ความหลุดพ้นขั้นโลกี เป็นกุปปวิโมกข์ ความหลุดพ้นที่กำเริบคือเปลี่ยนแปลงกลับกลายหายสูญได้ และ เป็นวิคัมพนวิมุตติ ความหลุดพ้นด้วยข่มไว้ คือกิเลสระงับไป เพราะถูกกำลังสมาธิข่มไว้ เหมือนเอาแผ่นหินทับหญ้า ยกแผ่นหินออกเมื่อใด หญ้าย่อมกลับงอกงามขึ้นได้ใหม่